สวยๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นพริก พริกกระดกมากค่ะเนี่ย นี่ค่ะ พริกขี้หนู นี่ก็จะเป็น ใบ ยี่หร่า ใบยี่หร่าค่ะ แกงเนื้อเนาะใบยี่หร่า มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะดกจริงๆค่ะ เนี่ย ดู ดูเขาดก ดูนี่ ดกจริงๆ ดูสวนค่ะ สวนข้างบ้านยาย สวนป่าถั่วค่ะ ถั่วมะเขือเนาะ พามาชมชะอมสวยๆค่ะ ข้างบ้าน <laughs> สวยจริงๆ ตอนนี้กำลังเขากำลังเป็นสาวเนาะ เป็นสาวเต็มตัวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ